ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม โอ้จามแป๊บนึง
It's time for us
เป็นหวัดนิดนึง
to reunite.
ตอนนี้อยู่เกม Free Fire กิจกรรมครบรอบห้าปี ในแฮกเกอร์แปดสา
It's time for us
ม
to reunite.
หนึ่งที่ ตอนแรกผมยังไม่ได้อัดคลิป ผมไม่รู้ไงว่ามันได้ชุดมาตอนไหน แต่ที่จริงแล้วชุดนั้นก็ก็หมดเวลาอยู่นะ โอเค วันนี้ไม่ได้อัดคลิปนานเลย หวังว่าจะอัดคลิปไปลง YouTube สักหน่อย แต่ไม่มีโอกาสอัดคลิปเลย มันปืนนั่นแหละ ลูกสองต้องอยู่ใกล้ๆ โอ้ยใจเย็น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  อ่าแต่ อ่า โอเคแล้ว นี่ก็คือ Justin Bieber ในเวอร์ชั่น ใจเกเร ชาชาตรี ชายชาตรีใช่ไหม Justin Bieber ชายชาตรี อืมไม่โดนไม่โดนไม่โดน เล่นเก่งจังวะ เล่นสักเหมือนเลย เหมือนอะไร อย่าเอาสไน อย่าเอาอย่าเอาไม่ให้เอา โอ้จบแล้วสไนอีกแล้ว ไม่ชอบสไนสักด้วยโอ้บ้าแล้ว ต้องเอาสไน มันจะเอาสไนทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่ออะไร เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร โอ้โห ให้เล่นสไนมันเป็นบ้าหรือเปล่าไม่ชอบเล่นสไน โอ้โหสุดยอด มันไม่เห็น โอ้เกือบแพ้ ไอ้ฮีฮี นั่นคือจัสมินบีเบอร์ ใน ร่างชายชาตรี เอาปืนธรรมดาเนี่ยโอเค โอเคโอเคชอบ ไม่นะ จะไป น่าอย่ามาห้าว อย่ามาห้าวทำสอง โอ้โหจัสมินบีเบอร์ผู้เหี้ยมโหด ร่างชายชาตรี บอกแล้วอย่าอย่าชายชาตรี ไม่อย่าเล่น ไม่ไปสักพักเลย กำลังตั้งสมาธิอยู่ ดูไหนวะ มันซ่อนไม่เป็นไร โอ้โหเล่นโปรนี่ เกมบ้าเนี่ย อะไร เอาไว้วอลให้พร้อมเลย ไว้วอลสองลูก ไม่ใช่อะไรให้ยากให้กูแล้ว สองลูก ลูกซอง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  บอกแล้วอย่าห้าว สองโอ้โหเล่นลูกซองนี้ง่ายจังวะ ตอนแรกเนี่ยผมเอาชุดไกลๆมา เงียบมาไว้ เพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เล่นเกมไม่แพ้กันเนี่ย ไปที่เดียวกัน เอ้ากูกบแล้วนะ ชนะไปได้ยังไงอ่ะ คุณผู้ชมครับ โอ้ สุดยอดเลย เล่นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ สุดยอด คลิป วิดีโอนี้พูดคำหยาบนิดนึง เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่นี่แค่แค่ซื้อ มันไม่มีทางเลือกด้วย เล่นเล่นเที่ยวไปเลย อ๋อเล่นสองคนไปเลย กิจกรรมครบรอบห้าปีเออเล่นคนนี้ดีกว่า เก่งนะ ยอด ซ้ำศพทำไมวะเมื่อกี้ นิดนึง เขาเลือกเลย เปิด เกิดมาที่เราก็เป็น sniper คนนี้เป็น sniper ไปกันไป ใครก็ได้ อะไรคุณ มันอยู่ยังไง หาปืนอะไรยากๆให้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ แต่ของเดิม มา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  อยากจะให้แตกอยากจะให้แตก แตกพอดี สุดยอด มันมีรูพอดีเลยอ่ะ หัวหนึ่ง เมื่อกี้เล็งหัว ปัง ไม่สนไม่ใจฮะเอาลูกซองไปเลย โอ้โห ว้าวชนะเฉย มาเลือกปืน เลือกปืนไม่ยากนะ เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอวะ อะไร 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 ไม่ตายหรอก ไม่ตายเหรอ กูยิงไปขนาดนั้นมันยังไม่ตาย โอ้โหยิงหัว ยิงหัวแต่ไม่ตายอ่ะเออ ไม่ตายเออ เอ เค เลยเล่น เอ เค เอ เค เอาไปดูแบบ นี่ยิงดี ยิงดีที่สุดแล้วบาย สักที แต่ก็ที่ทำทองมาเส้น ไม่ดี ไม่เอา เล่นเก่งจังวะมึงเปิดตัวมา มึงตัวไปก็ เรียบร้อย อีกไม่ช้าละเวลาตายอะ เวลาจบ รถบัสกระแทกหน้า กูยิงโดนได้ไงวะกูหลบไปแล้ว โอ้โหสุดยอด ใจเย็นโอ้โห สุดยอด เล่นเกมไม่เล่นไปหาเล่นกับคนโกง มาให้เขาเลือกปืนบ้าง ยาวสไนสไนอีกนะ sniper มาเยอะแหละ พอดีนะ นี่นี่ ถึงแม่งโดนแล้ว ถึงแม่งกระโดนแล้วถึงแม่งกระโดนแล้ว โอ้โห โหเอาจริงดิ ไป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  ไป ไหนลูกซองลูกซอง เย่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  กำลังจะแก้จบคลิปแล้ว พอแล้วนั้น
ท้าหน่อยกูเอาชนะให้
กำลังจบคลิปแล้ว
ไอ้มึงเปลี่ยนทำไม
เอ้าก็เผลอไปลบทิ้งนี่
ตายแล้วกูจะเล่น
ที่เพิ่งเปลี่ยนเลย ฟ้าผ่า
ดีว่ามั้ง
โอ้โห ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเจ็ด คาดคนไปเจ็ด กดเลย เอ้าเฮีย โอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง
กกอีดอ
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไม่ต้องโดดครับ
กด dislike ไปเลย
ดีใจดีใจเยอะๆ
<laughs> dislike dislike เยอะๆกดไลค์เยอะๆด้วย และกดติดตาม บ๊ายบาย ช่องแฮกเกอร์แปดสามพิมพ์ได้เลย